ขอบคุณครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้มาอัปเดตถนนหน่อยครับผมช่วงเวลาเย็น เทคอนกรีตแล้วครับผม นู่นเทจากตรงนู้นมาเลยครับ ก็วันเดียวเทถึงนี่เลยครับ ก็ที่เหลือก็น่าจะอีกสัก2 วันครับผม เพราะต้องตั้งแบบก่อนปรับพื้นก่อนครับ นู่นแต่นี้ก็เหลือเข้าทางบ้านครับผม ขนาดช่วงเย็นอากาศยังร้อนอยู่เลยครับ ใช้เหล็กใหญ่อยู่เหมือนกันครับผม อีกสัก 2-3 วันน่าจะเสร็จครับผม นี่ก็ใกล้จะแห้งแล้วครับ ช่วงนี้อากาศร้อน ปูน ซีแพคแห้งไวครับผม บรรยากาศแห้งแล้งมากครับช่วงนี้ ฝนตกก็ตกนิดหน่อย ดินไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆ แห้งแล้งจริงๆครับ ฝนก็ทำท่าจะตกทุกวัน ตกก็ตกแบบ เม็ดสองเม็ดก็หายไป ดูดิวันนี้ก็ครึ้มอีกแล้วครับผม ก็เหลือฝั่งนี้ครับ เอาทรายลงแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เขาคงจะกั้นแบบ ก็ สระในสระก็ยังมีน้ำอยู่ครับผม เทได้เยอะอยู่ครับวันหนึ่งดูสิ ยาวมากเลย ก็มาอัปเดตช่วงเย็นครับผม ก็เดี๋ยวก็เดินกลับบ้านนะครับ นี่ก็เอาทรายลงหมดแล้วครับผม ก็พรุ่งนี้เขาอาจจะรื้อแบบแล้วก็มากั้นตรงนี้ต่อครับ พอกั้นแบบเสร็จก็คงเอาเคลียร์ทรายให้เรียบแล้วก็เอาเหล็กวาง อีกหน่อยก็เป็นคอนกรีตหมดแล้วครับผมถนน ตามทุ่งนาสมัยนี้ ก็เอาทรายมากองไว้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมร้อนมาก พอตกมากลางคืนก็มีเย็น มีลมแรง อากาศเย็นนิดหน่อย พอกลางวันก็ร้อนจัด ก็นี่เหล็กที่ก็เอามาวางไว้ครับผม เป็นม้วนๆไวเมดครับ เป็นไวเมด เอามาปูพื้นอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเทปูนครับ บรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับผมนี่ น้องวัวกำลังเดินเล็มหญ้า ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยครับแห้งแล้ง หญ้าให้วัวควายก็หายาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงกั้นแบบถึงตรงนี้แล้วครับผม พูดไปพูดมาเสียงเริ่มแห้งแล้วครับผม <coughs> ช่วงนี้คอจะแห้งบ่อยครับ อากาศร้อน ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เขาเคลียร์ทรายมาถึงตรงนี้แล้วครับผม
วัว
ก็เหลือตรงนี้ ยังไม่ได้เอาทรายลงครับ ก็เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับผม